ดู สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทางช่องควาญต้นช้างไทย แล้วก็ช่องทางน้องฝ้ายเนาะ เพจน้องฝ้ายน้องทองเงิน เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะแม่ควานทำเมนูพิเศษให้น้องเย็นก่อนจะกลับสุรินทร์นะคะ ก็มีข้าวเหนียวนึ่งนะคะ กับน้ำตาลมะพร้าวอัมพวานะคะแล้วก็มีเกลือด้วยดูนะคะ
ดูแม่ดูเขา
จ้าสวยก่อนสองขาสองขาทำไง นี่ โอ
นี่
นะคะ เดี๋ยวเรามาป้อนกันเลยสูง
้
บนสูง นี่นะคะ ข้าวเหนียวคลุกน้ำตาลมะพร้าว วันนี้พี่เย็นเหนื่อยนะคะ ก็ต้องบำรุงหน่อยเนาะนะคะ เดี๋ยวติเตอร์ติเตอร์เข้ามาดูใกล้ๆตอนกินเร็ว ข้าวติดฟันแล้ว
ดูปากเขาชี้อโยยอโย
อึ๊บ น
ยี่
นะคะ ก็ก่อนจะกลับสุรินทร์นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ก็ทำให้พี่เย็นได้ทานก่อนเนาะนะส่วนพี่ฝ้ายของเราก็ทานเรื่อยๆนะคะ โอ้ดู ยกขาโชว์หน่อยเร็ว ยกขาโชว์ก่อน สองขาโชว์ ยกขาโชว์ ยกขา ยกขา
ทำเป็นไหมนั่น
ขา ขา ยกขา นี
นี่
่
น่ารักชิบปุ้งเลย
น่ารักไหมเอ่ย น่ารักไหม ขอรูปด้วยนะลูก
เดี๋ยวแชร์ให้ทีหลัง
เออเดี๋ยวแชะให้
แชร์แนวนอนเด้อ
แชะแน่นอนก็ได้อะสูง โอ้โห ฟินมาก ละลายในปาก กินแล้วต้องบ้วนปากด้วยนะ เดี๋ยวตบท้ายด้วยกล้วยแป๊บนึง
โอ้โห
ตบท้ายด้วยกล้วยหนึ่งหวีจ้า จ้าสวยก่อน
จะสวยก่อน
ฮึบ นี่เล
อืม
ย ก็นะคะ เป็นภาพน่ารักน่ารักของพี่เย็นนะคะ หมดแล้วนะคะ
เออเสียใจอ่ะได้อยู่ด้วยกันแค่สองวันเอง
โอ้ โอ้ เฮ้ย ไป
มาขอพ่ออีก ไป ออกเดินทางได้
เดิน
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะพี่ สาม สอง หนึ่ง
มาถ่ายข้างหน้าแล้ว ไปไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
นะ
เอา แม่เตือนคนไหนเนาะ ไปยืนอยู่ข้างๆบ้านเจ๊อ๋อ
ยังไม่ได้รูปสักรูปเลย
เออไม่เป็นไรไปแชะใต้ต้นไม้ไปยืนอยู่ข้างหน้าบ้านเจ๊อ๋อ เดี๋ยวแม่ขอรูปใต้ต้นไม้ตรงนี้สวยเลย
แม่แม่หนูไม่ให้พี่เย็นหันหน้ามาฝั่งนี้
นะ
มันเห็นพระอาทิตย์
เล่น เล่น มันเห็นพระอาทิตย์แล้วมันเห็นต้นไม้ปะล่ะ
หิน สวัสดีค่ะวันนี้ก็ จะมาส่งพี่เย็นกลับหลักนะคะ นี่ก็ จะมาส่งพี่เย็นกลับหลักในวันนี้นะครับก่อน ก็จะเข้าหลักเนาะ เข้าหลักกินหญ้านะคะ และพอตอนมืดๆก็ นอนนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว คิดถึงพี่เย็นจังเดี๋ยวเอากลิ่นพี่เย็นไปฝากพี่ฝ้ายด้วย ก็ตอนนี้ก็กำลังกลับหลังนะครับ หญิงอ้วนเอ้ยไม่ใช่ หญิงน่ารักของเรา ป้าหญิงน่ารัก ก็กำลังเดินไปนะครับ มันหินแต่ตัวน่ะดีแล้ว
อ๋อลูกใต้ต้นไม้นี่ด้วย
ต้นหางนกยูงเหรอ กำลังเดิน ส่งให้หนูด้วยได้ไหม ส่งให้เครื่องหนูด้วยวะ มันไม่มีเมมอ่ะ นี่ครับถึงแล้วสำหรับหลักของพี่เย็นก็จะอยู่หลัก หลัก ที่ หลักแรกนะคะข้างนี้เลย นี่
บนสูง
ถ่ายรูปก่อน
ยกขา ยกขา ยกยัง
ยัง
บนสูง บน
พี่ยังเขาเก็บกล้วยกินอยู่
ถ่ายรูปให้ด้วย เห็นดอกไม้
หิน
ขอบคุณครับหมดแล้ว
ก็ข้าวหลักกัน นี่ก็ข้าวหลักตามปกตินะคะ ทุกวันก็จะเข้าหลักนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ช่วงนี้ก็จะบานสวยงามมากเลย ดอกหางนกยูง เหมาะกับพี่เย็นเลยอ่ะ
อืม
ไป
ดีเนาะ เฮ้ยไอเป็นเปียกเออยี่
ไปเลยเข้าหลักเร็ว
เปียกไหม
ไปเร็ววิวไปแล้วนะคะ เข้าหลัก
ช่วย
ดูว้าย อืม